หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมและช่องของเราเพียงแค่กดถูกใจ คอมเมนต์ และ Subscribe แค่นั้นก็เท่ากับสนับสนุนช่องของเราแล้วครับ
<coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามเดี๋ยว test test โอเค <laughs> สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Too Many Weapons ใช่ไหมวะ เดี๋ยวผมดูชื่อเกมก่อน Too Many Weapons Simulator อ่า ถูกแล้ว ก็เป็นเกมแนวแบบเพลินๆ feel เกมโทรศัพท์นะครับผม ก็ผมก็เล่นไปสักสักพักแล้วแหละ ก็แบบว่า ก็อยู่ใน stage Nightmare ก็จะมาแนะนำเกม Roblox ชิวๆเกมหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็มีปืนประมาณนี้แล้ว มี legend สองกระบอก แล้วก็มีพวก epic นิดๆหน่อยๆ ก็แบบเพลินๆดี เนี่ยแนะนำเลยมันเป็นเกมแบบ ให้บรรยากาศแบบเหมือนคุณกำลังเล่นเกมโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นเชี่ยสี่เปอร์เซ็นต์ออก แล้วผมไม่รู้ผมไปได้กุญเอ้ยไปไปไปได้กุญแจมาจากไหน รู้สึกว่าการหาเพชรกับกุญแจเนี่ยก็คือหาได้อ่าจากการลงพวกนี้เลยนะครับ แบบยิ่ง stage หลังๆเนี่ยเราก็จะได้เยอะขึ้น ก็เล่นเล่นเพลินเลย แต่ว่าการที่ว่าเราจะได้ไปได้ลึกหรือเปล่าเนี่ย มันอยู่กับที่ปืนที่เราใช้อาวุธที่เราสุ่มได้แล้วก็เอ่อการเลือกการบริหารใช้เงินของเราด้วยนะครับ โดยผมเนี่ยส่วนมากผมเนี่ยจะชอบเล่น อ้าวกล่องหมดมีกุญแจ แสดงว่ากล่องเนี่ยเราต้องไปหาในดัน อ๋อ นี่กุญแจมันน่าจะแจกฟรีทุกๆสิบสองดอก อ๋อ นี่นี่ไงนี่ไง อ๋อ มันมีแจกฟรีด้วย ผมเพิ่งรู้ แสดงว่าผมออนชั่วโมงถึงมั้ง มันก็เลยได้มา นี่นี่นี่สิบแปดนาที น่าจะได้ดอกหนึ่ง และไอ้นี่สี่นาที โอเค แล้วพอเราได้อาวุธเราก็สามารถเอาอาวุธที่เปิดได้ซ้ำเนี่ยมาอัพอุ้ยเชี่ยไม่ใช้ ไม่ใช้ปืนกาก ไม่เอา อัพก่อน อัพอัพไปนะครับ มันอัพฟรี snipe เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าระยะเนี่ยเท่าไหร่ ความเร็วเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะยิงสี่ target อืม มันจะยิงช้ากว่า แต่ว่ายิงได้ไกล ส่วนตัวผมผมเอาเป็น snipe แล้วกันผมผมเคยไม่เคยเล่น snipe เลย ลองลองเป็น snipe แล้วกัน เนี่ย พี เก้าสิบ เนี่ยคือของดีผมบอกเลย แล้วเราสามารถกดเลิกแบบว่าไม่ใช้ปืนไหนก็ได้นะครับ แบบเราไม่เอาเราก็กดปิดได้ <coughs> โดยวิธีการปลดล็อกไอ้พวกนี้เนี่ย เราต้องเล่นไปสักพักนะครับ เล่นไปเยอะๆ ขึ้นด่านเยอะๆ มันก็สามารถปลดได้ ผมไม่เอา เป็นอะไรดี Revolver น่าจะไม่น่าสน หรือเปล่า เออ Revolver ไม่น่าสน เอ๊ะ เช็คก่อน เช็ค stat ก่อน หรือว่า ยู ซี่ ดิ ผมไม่เอา ยู ซี่ แล้วกัน เดี๋ยวเก็บไว้ เอ๊ไปเมื่อเรา setting ของเราเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าไปเลย โดยส่วนตัวผม ผมจะไม่ไป Nightmare นะครับ เพราะว่าแม่งโหดมากเลย ผมจะลง hard ก่อนให้ดู นี่ ผมเล่นเป็น snipe นะ แบบว่า ยิงช้า แต่ว่ายิงได้ไกล แล้วก็แรงด้วย ทะลุได้สี่ตัวด้วย นี่นี่นี่ยิงทะลุ โดยเว็บเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าไง มันจะนับเป็นเวลานะครับ เราก็ต้องพยายามยิงให้ได้เยอะๆ เพื่อได้เงินไปอัพ จริงๆผมว่าผมเอา ซองมาน่าจะคุ้มกว่า ขอให้ได้พีเก้าศูนย์ไม่ก็ลูกซองแล้วกัน นี่ไง มาเลยลูกซอง <laughs> เราก็สามารถใส่ได้ทั้งหมด หกกระบอกนะครับ ปืนเนี่ย แล้วก็พอมันก็จะมี wave บอส แล้วก็พอขึ้นบันไดต่อไปเนี่ย ก็จะเป็น ชั้นที่ให้เราช้อปปิ้งของ ตอนแรกผมก็มาเล่นไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดอะไรมาก แต่ก็ล่อไปแบบ สามสี่ชั่วโมงอะ เพลินเพลิน ช่วงแรกๆมันจะน่าเบื่อเลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยปืนเราจะ เอ่อ ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ พอเราเริ่ม มีปืนเกรด epic ขึ้นไปอะ ความมันมันเริ่มมาแล้วผมบอกเลย อุ้ยปุ๊บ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 หลบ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  โดยวิธีการซื้อของเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถตามแล้วแต่ดวงแล้วนะ แล้วก็ตามสไตล์เพื่อนๆเลย โดยของผมเนี่ยที่ผมไปถึง Nightmare ได้เนี่ย ผมจะไม่ค่อยเน้นเลือดนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่า เวลาโดนตีทีนึงมันก็แทบจะตายเลย ผมก็เลยจะเน้นเป็น damage แล้วก็ยิงเร็วอะไรประมาณนั้น ไปชั้นต่อไป นี่นะครับ ช่วงเกรดแรกๆก็จะเป็นเกรดแบบพวก common นะ ผมก็จะซื้อเป็น ไอ้พวกเลือดเนี่ย ผมจะไม่เอาเลย รีเลือด เอ่อ regen เลือดอะไรพวกนี้ ผมจะไม่เอาเลย ผมจะเอาเป็น เก็บระยะเก็บมากขึ้น แล้วก็พวกเกี่ยวกับ luck นะครับ เนี่ยมันจะมีเกรดสีใช่ไหม อันนี้เป็นน่าจะเป็น uncommon เนี่ยผมจะเอาเพิ่มนี้แล้วก็เพิ่มระยะ อืม คอย จริงๆผมจะไม่ค่อยใช้คีย์นะครับ แต่ว่าเนี่ยอันนี้มันมีอัพอัพเกรด luck ด้วย เอาคีย์ไปด้วยสักอัน เอาเอาไปแล้วกันอ่ะ อันนี้สุดท้ายเงินเหลือเท่านี้ก็ช่างมันไป ผมยังไม่เคยไปถึงชั้นห้าสิบนะ ไม่ใช่ชั้นห้าสิบ เวฟห้าสิบ ชั้นสิบ ผมเคยไปได้สูงสุดคือสี่สิบเก้าแล้วแบบ บอสแม่งตีแรงมาก ก็เพื่อนๆสามารถเล่นบิวได้นะครับ ว่าแบบว่าจะเล่นเป็น ปืนหรือว่าจะเล่นเป็นปืนผสม มีด หรือว่าจะเล่นเป็นปืนหมดเลย แต่มีดเนี่ยมันต้องเข้าระยะใกล้ๆหน่อย แต่เราก็แก้ปัญหาพวกระยะได้จากตอนเล่นไปหลังๆ แล้วก็ค่อยซื้อเพิ่มระยะ ระยะใกล้แต่ว่าตีสองครั้งแล้วก็ damage ดี ผมเอาเป็นปืนก่อนแล้วกันผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ เขี้ยวอ่ะมันดีหรือเปล่า กรงเล็บเพราะว่าผมเพิ่งได้มา รอบนี้ก็จะเน้นเป็นปืน ลูกซองก็จะบานๆกระจายกระจายระยะไม่ค่อยสูงมาก แต่ว่ามันก็ damage ดี หวังว่ารอบนี้อัดคลิปก็ขอถึงชั้นห้าสิบแล้วกัน แล้วก็มันก็จะได้กล่องด้วยนะครับ เวลาลงแบบนี้ แล้วก็ในกล่องก็จะมีโอกาสได้ tier ตามนี้เลย ยิ่งเราลงได้สูงขึ้น tier มันก็จะสูงขึ้น เริ่มโหดแล้วมอนมอนเริ่มเกิดไม่ทันแล้ว นี่ขนาดยังไม่ตีแบบบ้าคลั่งนะ เวลาผมเล่นเนี่ยผมแทบไม่เปิดเสียงเลย แต่นี่แบบอัดคลิปไงเลยเปิดให้ ปิดเพลงสักหน่อย จริงๆผมว่าผมปิดเสียงเกมดีกว่าเดี๋ยวเสียงแม่งดัง ปิดแม่งเลย เนี่ยครับบอสก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ดู pattern หลบๆไป ผมแนะนำว่าตอนเวลาเจอบอสเนี่ยให้ ใช้ปืนแบบระยะไกลตีดีกว่านะครับ เพราะว่าระยะใกล้มันไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่า หลายครั้งแล้วที่ผมพยายามเข้าใกล้บอสแล้วก็ โดน one hit เลย ผมไม่ค่อยเล่นพวกคิสักเท่าไหร่นะ ไป เอ้ยสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็คิมาจังเลย แล้วผมก็จะเอาเป็นพวกฮิวเลือดสักนิดนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยใช้แต่แบบ มีไว้สักนิดก็ดี ก็แล้วแต่สไตล์เพื่อนๆเลยนะว่าจะเล่นอะไรยังไง โอ้อันนี้น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจ lucky coin ด้วยแล้วกันนะ เราสามารถล็อกได้นะครับ พอรอบต่อไปมันก็จะไม่สุ่มใหม่ พอปิดเสียงแล้วมัน มันเงียบเกิน ชึบชึบชึบอย่าตีนะ เออเกือบตาย เดี๋ยวรอให้มันแบบ ถึงช็อตที่แบบว่ามันยิงแบบต่อเนื่องก่อน ถ้ามันเสียงดังเกินเดี๋ยวค่อยปิดตอนนู้น แต่พอมีเสียงแล้วมันเงียบเกิน เนี่ยผมจะวิ่งวนนะครับ เพราะว่า damage ผมตอนนี้ไม่แบบยังไม่สามารถที่จะ one hit พวกนี้ได้ โอ้ ป้อม epic ผมยังไม่เคยใช้เลย ไม่รู้ว่าป้อมนี้ดีหรือเปล่านะ เนี่ยป้อมเห็นไหม มันจะยิง auto นะครับ <coughs> เกือบตาย ปุ๊บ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 ลบลบลบ เงินถ้าเราไม่เก็บมันก็จะหายไปด้วยนะครับ เนี่ยบางทีเก็บไม่ทัน ก็ต้องซื้อพวกแม่เหล็กดูด เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ช่วงแรกก็จะลำบากหน่อยก็ต้องฟาร์มเงิน เฮ้ยจะตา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 ยเวแล้ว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  ต้องวิ่งขอบอะเวลาเวลาแบบ จะตายพวกนี้ โอเค อ๋อใช่ผมลืมบอกว่าสามารถกด Q dash ได้นะแต่ส่วนตัวแล้วแบบ ตั้งแต่เล่นมาแบบผมโอ้ยเชี่ยผมแทบไม่ค่อยกดเลย โอเคครับเมื่อกี้เราล็อกไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปครับ เกมก็น่าจะง่ายขึ้นแล้วตอนนี้ แล้วก็มีดูดเลือดด้วยแต่ดูดเลือดเนี่ยผมไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่ อันนี้ดีนะ crit damage เพิ่มมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่า เงินหมดละ แล้วก็ไม่ได้อยากล็อกขนาดนั้นด้วย พอ phase หลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีตัวที่แบบว่ามัน ฮิวได้แล้วก็ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับยิ่งตัวใหญ่ๆเงินก็จะเยอะแล้วมันก็จะเลือดเยอะ มันจะตีแรงด้วย อู้เชีย ก็พูดถึงผมเก็บเงินได้ไม่ค่อยเยอะนะไม่รู้ว่ารอบนี้จะรอดหรือเปล่า จริงๆรอบนี้ผม ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ของสุ่มมันไม่ค่อยมีพวกแบบเพิ่ม ความเร็วโจมตี อุ้ยเชื่อเชื่อเกือบตายเกือบตาย ถ้าได้ปีเก้าศูนย์มาก็น่าจะดี จริงๆเนี่ยผมชอบใช้อันนี้เว้ยเพราะว่ามันฟาดค่อนข้างเร็ว อืม ผมจะลองใช้เป็น Desert ดูเพราะว่า damage มันเยอะ ไปเพิ่งได้มาด้วย เซตนี้ก็รอบนี้ก็จะลองเล่นแบบเซตปืนล้วน อุ้ยจะตายจะตายไม่ไหว เชื่อผมจะรอดเปล่าวะผมไม่รู้ว่าผมจะถึงสามสิบเอ้ย ห้าสิบด้วยหรือเปล่าเนี่ยแบบ รู้สึกว่ารันทดจังเลย ผมต้องเอาพวกเกี่ยวกับเลือดมาสักหน่อยแล้วแหละ อุ้ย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 เชี่ยเกือบตายเกือบตาย หน้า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 โบ เนี่ยบอสนะผมแนะนำว่าให้อยู่ไกลๆนะอย่าไปยุ่งกับมันระยะใกล้เลยมัน ไม่คุ้มเสี่ยงอะไร เออเงินหมดโอเค ก็ประมาณนี้ก็น่าจะ ดีขึ้น นี่ครับพอเริ่มมีความเร็วขึ้นมามันก็จะ เริ่มมันกว่านี้ ปีศาจมันเริ่มก่อกำเนิดมาแล้ว เสียงเกมมันดังใช้ได้เว้ย อ้อเวลาผมเรามีป้อมเนี่ยแนะนำว่าให้กดไม่ต้องรอ cooldown นะครับแบบว่ากด skip ไปเลย ป้อมมันจะได้ตั้งไว้อยู่ เชื่อผมเอาเป็นยังไงก็น่าจะต้องเป็นในนี้นะเพราะว่าเกรดมันดีกว่า ไปครับเขี้ยว กรงเล็บไม่ใช่เขี้ยว ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับที่เหลือก็ต้องให้มันตีได้ไกลขึ้นแล้วก็ เร็วขึ้นก็น่าจะ โอ พี แล้ว ผมปิดเสียงเกมดีกว่ามันไม่ไหวไม่ไหว เอฟ เค แป๊บเดียวเองอ่ะนี่ เราสามารถ ใส่พวก status perk อะไรได้นะครับ นี่แล้วก็เอาห้าชิ้นมารวมเป็นหนึ่งก็จะได้เกรดที่ดีขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครมีงบอยาก ใส่สล็อตเพิ่มก็เติม Robux เลย ได้กุญแจเพิ่มมาแล้วมา เฮ้ย เอ เอฟ เค ปิดเสียงเกมนิดเดียวก็ไม่ได้ เอาเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับมาแนะนำเกมน่าเล่น ก็เพลินๆดีสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มีอะไรเล่นก็ลองหาเล่นกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ